มาครับ มาดู นี่ครับ ชิ้นส่วนตะแกรงใหม่ เรามาดูตะแกรงใหม่กันครับ โอ้ย ของใหม่ เอาเหยียบลงหรือวะนั่น อันสีเสื่อมอ่ะ มองสีเสื่อม โอ้ อันนั้นกดขันน็อต
ขาตัวนึง
ฮะ
ขาตัวนึง
ห่างกันบ่
นี่
ไอ้ เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
เสียมหัวเลยติ
อ๋อ
เสียมหัวเลย
กดเอาบ่ กดแล้วแต้มใส่น็อตบ่
มันแกบอยู่
อ๋อ เออ เออ เอาสันเลยก็ได้ เปลี่ยนตะแกรงแบบไม่ต้องยกถาดออกนะครับ ใส่คารถเลย ตรงนู้นที่มันเพิงๆ ขึ้นนะครับ ที่มันอ้า เราก็จะเอาแม่แรงกดแล้วเราก็จะแต้มไว้นะครับ เอ๊ะ มันกดแล้วมันสิยืดออกมาทางไม่ออกอยู่ว่าจักหน่อย แต่ถ้าเรากดลงอ่ะ มันก็สิยับไปทางพุ้นจักหน่อย ฟึดฟึด แล้วก็คาย
น็อตที่เดียว ยับไปก็ติดน็อตที่เดียว
ฮูมันพอดีบ่
ก็บ่พอดีแหละ
เราก็คายออกหน่อยนึง เราก็ลองกดมันก่อน
ขนาดเบอร์ 10 เลย
บ่ 14 เข้าบ่ได้ แคบ โอ้ ฮูมันน้อย
ขนาดเอาสว่านมาลองยังเข้าบ่ได้
<laughs> ลองล่างขึ้นบนเลยว่าสิ <coughs> เอ้า ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
จัดมาซะเบอร์ 10 จริงๆ
ที่รองแผ่นเลสลงมาคือ ฟางมันลงนะครับ พัดลมคันนี้มันเป่าขึ้นไม่ถึงนะครับ พัดลมต่ำครับ เลยรองแผ่นเลสลงมาอีก 8 ถึง 10 เซน เพื่อไม่ให้ฟางลงนะครับ ให้แต่ข้าวลง แล้วเหลือแต่นี่ เหลือแต่ทาบดาก เหลือแต่ทาบข้างหลัง กับตัดเชื่อม เอ้า ข้อยขึ้นจั่งใดมื้อนึงนี่ ข้อยหาหม่องเหยียบบ่พ้อ โอ้ย อย่างสวย หานไปเกี่ยวข้าวบ่เนาะ ย้านตะแกรงเปื้อนนะเดี๋ยวนี้
ตะแกรงสิ
เออ ข้าวก็มีแต่ข้าวล่มส่ำดอก ปีใดก็ปีนั้น ถ้าเบิ่งปีนี้สิล่มบ่ คันปีนี้บ่ล่ม ว้าย เป่านกหวีดเลย หม่องหั้นเฮาตัดศูนย์ไปบ่
ถ้าบ่ตัดศูนย์ก็ออกบ่ได้
เออ ช่างมัน ไม่เป็นไร มันก็มีวิธีแก้อยู่ ฟองน้ำเหน็บเลยก็ได้ ก็อยู่เหมือนกัน เนี่ย แถวนี้ คันย้านเขามันออก ฟองน้ำเหน็บติดใส่อันนี้ไป มันก็เป่าบ่ออกแล้ว <laughs> ถ้าบ่ต้องปิดหนีคือเขาดอก เอาฟองน้ำรีดเลย อยู่อิงติ้ง ประหยัดดีไม่มีแตกด้วย ก็ดีล่ะ มื้ออื่นสเตอร์คอมาฮอด เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้ว เดี๋ยวไปเฮ็ดคอต่อ ซื้อเพลาซื้อหยังมาใส่
อันนั้นเราเอาฮูเก่าเลยเนาะ
ไผ
อันนั้น เราเอาฮูเก่าแปะบ่ หรือว่าสิเอาตัวใหม่แปะ
เอาตัวใหม่เลยดีกว่า เพราะมันเสียทรงแล้วเด้ อันเก่ามันเสียทรงแล้วแม่นบ่ อันใหม่มันถึงอยู่แม่นบ่ ถึงอยู่มั้ง เออ ถึงเอามาทาบเจ้าก็หาแนวจ้ำ จ้ำ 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 ไปเจาะฮู
เราเอาตัวเก่ามาตั้งฉาก
อันตั้งนั่นยังเอาอันเก่าตั้ง กันขี้ขะเยอะ บ่แม่นกันขี้ขะเยอะดอก บ่ให้มันซิดลงท่อขี้รีบไวเกินไป
ไหลลงเลยเลย ถือว่ากัน
เออ
ต้องแก็บให้เขาเนี่ย จะได้หลาย
<laughs> รถคันนี้เกี่ยวได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ฮอดเมตรครึ่งนะครับ
ใบเว้ย เนาซำเนิงนี่ได้หมด
ว่าเอาลงฮอดหญ้าพุ้นแหล้ว เอ้ย ในที่สุดก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็น่าจะปิดเกมของตะแกรง
ตัดหัวน็อตกัน เอามันลงไป
โอ้ ข้อยซื้อน็อตมากิโลหนึ่งนี่ เหลือครึ่งกิโลตัวนี้ ก็เหลือใกล้ครึ่ง นะครับ ซื้อแบบชั่งกิโลดีกว่านะครับ ถ้าน็อตหุนนะครับ เวลาเน้นกิโล เน้นกิโลเลย อ้าว เราจะตัดน็อตนะครับ แล้วก็เชื่อมไว้นะครับ กันคาย
กันคายตัวใหม่
กันคาย โซ่นะครับ โซ่เป็นโซ่เบอร์ 80 นะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะ นึกว่ามันจะถูกนะครับ 700-800 นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ ตัวนี้น่าจะ 10 ปีแล้วครับ 10 ปีแล้ว 800 ก็คุ้มค่าอยู่ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ไปซื้อน็อตเลยครับ ยังไม่ได้เข้าเมืองเลย ก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับ อันนี้ก็อัปเดตวันละหน่อยครับ อันนี้ก็ใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้วครับ ไปแล้วครับ